ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมผมไฟอโลนหรือลิซาดอนจะนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาแกล้งจีบพี่บอมครับนะครับผมเป็นพี่ชายผมเองพี่ไปแท้นะโดยการแกล้งจีบในครั้งนี้นะครับผมผมได้ทำการผมได้ทำการแปลงโฉมไปนิดนึงครับนี่ดูทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นลิซลิซาดอน girl นั่นเองครับผมเป็นแปลงร่างจากลิซาดอนเป็นตัวแบบตัวที่บินอยู่บนท้องฟ้ากลายเป็นคนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งโอเคไปดูคลิปกันเลยยูฮู
Official
โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมยาฮูวันนี้กับผมไอ้บอมฮับเองนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในโลกของโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้เราก็ได้เลือกเจ้าเอ่อ
เฮ้ยสวัสดีครับบินบินบินทุกคนบินไป เออ เอาโปเกมอน เจ้าอะไรเจ้าอะไร
มันชื่อว่าอะไรชาเมนเดอร์ก็แล้วกันนะอนาคตอาจจะเป็นว่าชาลิซาร์ที่แบบว่าตัวใหญ่น่ารักอะไรประมาณเนี้ยอาจจะกลายเป็นลิซาดอนที่น่ารักเลยก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะใช่ปะ
ชาเวนเดอร์เหรอ ปึ๊บ อืม เออใช่ป่ะบินโฉบไปหนึ่ง
เออเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดโปเกมอนกันเว้ยทุกคนแต่วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนเรายังไม่มีบอลสักลูกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
บินบิน เอ้ยบอลเหรอ
เราต้องพยายามหาบอลนะทุกคนในบ้านนี้มันมีปะเนี่ย
เออ
ไม่น่ามีนะทุกคนก่อนอื่นเราต้องไปโดอาหารเขาก่อนนะทุกคนนะ
เฮ้ยไม่เห็นจริง
การเอาชีวิตรอดนี่มันก็เหนื่อยจริงๆนะทุกคนเราต้องผ่านอุปสรรคอีกมากมายก็คือการที่โดอาหาร
ไม่เห็นจริงจัง เออบินจอดกัน
ของเจ้าเอ็น พี ซี แล้วมันก็จะมาไล่ปะเนี่ยมันมันจะมาไล่ผมปะเนี่ยเดี๋ยวผมขออาหารก่อนนะทุกคนนะยาฮูเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นจริงจัง โอเค ฮะ
ลิซาดอน
เฮ้ยอ่ะ
เดี๋ยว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 
เอ้า
เดี๋ยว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 นายนายเป็นทุกคนผมไม่มีบอลนะผมจะจับยังไงอ่ะชิบหายละโอ้โหเราต้องฟาร์มบอลว่ะไม่งั้นไม่ได้แน่เลยเฮ้ย
ไปกันไปกัน บิน ปึ๊บ ตื้อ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 ไง ไง เฮ้ย ไงเธอ
เดี๋ยวนะ
ไงเธอ
หน้าคุ้นๆจังเลยเหมือนเคยเห็นที่ไหน ใช่หรือเปล่า
คุณตรงไหน
ไงเธออะไรไงเธอ
คุณตรงไหน
เออไม่รู้จักเธอเลยเธอชื่ออะไร
คุณ ตรงไหน
คุ้นตรงไหนเหมือนตัวที่บินผ่านผ่านลงไปเมื่อกี้เปล่าวะ
ไม่มีนะ
ใช่หรือเปล่าวะไม่มีนะแต่นายชื่อชาลิซาร์ดเกิล
อ๋อ
เดี๋ยวนะนายคือลิซาดอนงั้นเหรอ
ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่
ดูนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอฮิวก่อนได้เปล่า
อ้าว ดูนี่ดูนี่
โอ้เราอุตส่าห์เลี้ยงชาเมนเดอร์เราอะไหนอะนายนายนายคืออะไรหรอ
ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่
เฮ้ย เดี๋ยวนะนายอย่าบอกว่านายเป็นผู้หญิงอะ
ใช่ใช่
เอาหรองั้นหรอเธอเป็นผู้หญิงงั้นหรอเราเออเราชื่อบอมนะเราก็คือเรา
อ๋อ
เรา เรามีตัวเนี้ยเราเลี้ยงตัวนี้อยู่อ่ะเธอ
อ๋อ
มันน่ารักนะเหมือนเธอเออฮะ
น่ารัก
เหมือนน่ารักจัง
ฮะ ฮะ
ใช่เปล่าไม่มีอะไรเราว่าเราไปเอาชีวิตรอดกันไหมเรา
ได้สิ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 ตามไปทุกคน
นั่นแหละเราว่าได้สิเออได้เลยแล้ววันนี้อ่ะเอออาหารนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจอ่ะมันหายไปเองอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเธอก็ไม่ต้องมาสนใจมันหรอกนะ
อ๋อ
ตรงนี้น่าจะเป็นยิมแล้วเธอก็น่าจะรู้จักนะอืม
ว้าว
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 ก็จริงอ่ะแต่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 เธอสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ไงเนี่ย
คือเรื่องมันยาว
หือ
คือเรื่องมันยาว
คือเรื่องมันยาวโอเคไม่เล่าก็ได้ <laughs> มันยาวก็มันยาวแล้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 วเดี๋ยวนะมาห้าห้าอะไรอีกเนี่ย เธอเธอต้องไปช่วยเราตัดไม้นะเธอ
ได้ได้ได้
เราขอเรียกว่าดอนละกันนายอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่นายดิเธอขอโทษ
ดอน ดอนเฉย
ขอโทษ
ดอนไหนอ่ะ
ดอน
เฮ้ยดอน
<laughs> เรียกแปลกๆว่าดอนอ่ะ
นี่
เฮ้ย ลิซ่าดีกว่า
นี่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 
เฮ้ยเธอไปเอามาจากไหนเนี่ย
เราหามาจากในป่า
อุ๊ยเธอดูรวยนะเราหามาจากในป่าเฮ้ยเธอแท้ไม้ได้ด้วยหรอ
ไม่ใช่
บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่โหนี่ให้มันเป็นกองเลย
เอ้ยเป็นคนอยู่เราจะต้องแกล้งจีบไปเรื่อยๆให้ความสัมพันธ์ของเราที่ยั่งยืนอ่า
โอเค ให้มาก็ให้มา เธอว่า เราควรไปจับตัวนั้นปะนั่นน่ะนั่นน่ะได้สิแต่เราไม่มีบอลเลยอะดิโอ้ยตายแล้ว
ได้สิ นี่นี่ เนี่ยให้ให้เอาให้
ทำไงเนี่ยเนี่ยนี่เราให้ให้อะไรอะ My God นี่เธอไปเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
เธอเราเราว่าเรา
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกเราไม่มีอะไรหรอก
เอาไม่เป็นเหรอ
อุ๊ยเราไม่มีอะไรหรอกเธอ
จริง จริงเหรอ
เราขอเก็บโปเกมอนจริงก็จริงไงไม่มีอะไรจริงๆแต่เราเราทำไมเราต้องเรียกนายเราเราต้องเรียกเธอว่าเธออะ
อุ้ย
แต่เรา
อุ้ย เฮ้ย โยนเลยเหรอเดี๋ยวก็โยนเลยโอ
เราก็ช้อบเธอเหมือนกัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ダメだねダメよ。
เออนะ
คิมมี่โนโตะ
<laughs>
อุ๊ยละอันนี้ละอันนี้อันนี้เราจริงจังเราชอบเธอเหมือนกัน
จริงอ่ะ
เราว่าเธอต้องสอนเราบินแล้วแหละเราบินไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก็บินได้
เธอเป็นแฟนกันไหม
เดี๋ยว
ダメだねダメよ。
อุ้ย กิมิโนโตะได้สิ ได้สิได้สิ
ไม่
<laughs> ให้หมดเลย
เธอพูดจริงเหรอ
เราให้หมดเลย
เราให้หมดเลยให้อะไรหรอ
ให้ให้หมดเลย ให้
ทุกคนเกินไปปะวะแม่ง
ให้ดิให้ดินี่นี่นี่
ไอ้ผู้สาวนี่เกินไป <gasps>
นี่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 
นี่หูเธอไปหามาจากไหนเนี่ย
เนี่ยนี่นี่นี่
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เธอให้ชุดเกราะเราด้วยแล้วเธอไม่ไม่มีหรอ
เราไม่จำเป็น
เฮ้ยนี่มันซุปเปอร์ลอต
เราไม่จำเป็นเราไม่จำเป็น
เราไม่จำเป็นหรอถ้าเธอไม่จำเป็น
อยากได้เทพปะอยากได้เทพปะ
สรุปเราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม อยากได้เทพปะเอ้ยมีเทพด้วยหรอเธอเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เอ๊ะ
ดอน
ใช่ใช่เราเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่เราเป็นแฟนกันแล้วเราจะเรียกเธอว่าดอน
โอเคเราจะเสกเทพมาโทษ
เอ้ย
ซับสปาว
มีเทพกับเขาด้วยเหรอเธออะ
โอเคสปาวกันโอเคสปาว
ลองก่อน
ซับโดส
เดี๋ยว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 มันหนีไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แซปดอนนี่เฮ้ยทันเดอร์นี่เธอไปเอามาจากไหนอะ
เอ้ยเอ้ย ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เอา
มันเกิดเองมันเกิดเอง
เฮ้ย
มันเกิดเองมันเกิดเอง
มันเกิดเองใช่หรอเธอไม่ได้จับมาหรอ
<laughs> ไม่ได้จับ เฮ้ยแซบโดส
โอเคเราเราเราเชื่อเธอโหเธอเธอเหมือนเธอมีความสามารถเรียกเทพมาแล้วเนี่ยเธอทำได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ใช่แล้ว เราเทพมังกรนะ
จริงหรอเราเทพมังกรนะใช่หรอเธอบินตามเรามาหน่อยดิ
อ่าวินวินวินตามเข้าไป
ไหนอะเธอมายังอะเฮ้ยเขาเขาบินตามผมมาว่ะเธอบินตามเราทันปะ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ฮึบ
เราจะเร่งความเร็วนะ
ดู
เธอ เธอ
<laughs> คนไว
เธอ
คนไว
บินตามเรามาเร็ว
ไวจังอ่ะไวจังอ่ะ
รอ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  โอเค
อ๋อ
เราลงป่ากันดีกว่าเธอเราต้องสร้างบ้านแล้ว
นี่ ใช่ใช่
ไม่งั้นเราไม่มีที่อยู่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราหาแบบแบบว่าที่ดีๆก่อนเราว่าตรงนี้ตรงกลางนี้ได้นะเธอเราว่า
เออ เอออ๋อ
เนี่ยเป็นไงเราต้องเคลียร์ต้นไม้ว่ะเธอเฮ้ย
ช่วยช่วย
เรามาสร้างบ้านตรงนี้กันเถอะตรงเนี้ยเราว่ามันน่าอยู่มากเลยเนี่ยเห็นปะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วอือก็จริงของเขาอ่ะเธอเราสร้างบ้านไม่เป็นอ่ะเธอสร้างเป็นปะ
ไม่เป็นน่ะ <laughs> ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะเอ้าเดี๋ยวเรางั้นเราสร้างกระต๊อบอยู่แล้วกันเนาะแบบ เราอยู่ด้วยกันบ้านเล็กๆงี้ก็มีความสุขดีเธอไอ้มันมีใบไม้ตรงเนี้ย
เฮ้ยซีการ์ด เดี๋ยวทุกคนทุกคน
โอ้ยขวานก็ไม่มีเว้ยโอเค
เดี๋ยวมานะ
ทุบทุบ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะเอาไปไหนอะ
ทุกคนเสกเสกเซลล่าครับผมนี่
เอา
นี่
แล้วทิ้งผมไว้กลางป่าทุกคน แล้วทิ้งผมไว้กลางป่าเพื่ออะไร
เธอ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 
เฮ้ยเธออะไรหรอ
มานี่มานี่ตามมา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 
มานี่มาอะไรหรอเฮ้ย เซลาล่า อะไรครับเนี่ยอะไรของเธอเนี่ยนี่มันเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนี่ย
ลิงเต็มเลย
เฮ้ยเธอไปหอบมาจากไหนอ่ะเขาเจอลิงเต็มเลยมันไม่ใช่ลิงอ่ะในป่าหรอมันมันใช่ลิงวะเนี่ย
ในป่า
อ่ะลิงก็ลิง
<laughs> ลิง เหมือนลิง
โอเค เดี๋ยวนี้เธอวางประตูเหอะ เราทำไม่ค่อยสวยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแค่นี้ก็แบบมีความสุขมากพอแล้วใช่ไหมดูดิไม่ต้องใหญ่หรูอลังการบ้าบออะไรหรอก
อ๋อ ใช่แล
แค่นี้ก็สวย
้ว ต่อไปเราซีคอมกันทุกคน
สวยแล้วสวยที่สุดแล้ว
ซีคอมเกิดอุ้ย
อุ๊ยอ้าวไม่ได้บอกอุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะเธอมันเกิดได้ไงอ่ะ
เราไม่รู้เราไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เอาโอ้โหจบเลยเราเก็บไว้ละเราต้องหา พี ซี มาเธอเราว่าบ้านหลังนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
สงสัยโลกจะบัง
สงสัยโลกจะบั๊กใช่หรอ
<laughs> ใช่ใช่สงสัย
ดีแล้วไงเราก็เราก็ได้มาเจอเธอนี่ไงไม่ดีหรอ
เขินนะ
เกี่ยวเลย ขอเกี่ยวหน่อยเหอะ วิ อะไรนะ ขอโทษเขินนะเขินจริงเหรอเราจะตกปลาข้ามวันข้ามคืนกันดีกว่า
ตกปลาเข้ามาโอเคครับผม
เธอดูดิเธอก็มองโลกของเธออยู่ส่วนเราก็มองโลกทั้งใบของเราอยู่
อู้
เย้ คมจัดอ่ะอุ้ยโทษทีเธอ
มุกอะไร
ตกปลาที่มีความสุขที่สุดแล้วเธอเห็นปะ
เดี๋ยวเราจะเฉลยครับผมเราจะเฉลยแล้ว
เห็นแล้ว จับจับจับ
จับเลยจับเลยจับเลย
จับเลยโอเคเราจับแล้วเราไปนอนกันดีกว่าไหม
ได้สิ
เฮ้ยเราว่าเราง่วงแล้วอ่ะ
แต่ เรามีอะไรจะบอก
แต่เราไม่มีเตียงอ่ะเรามีอะไรจะบอกงั้นเหรออะไรเหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะ
เราก็ชอบเธอเหมือนกัน เธอก็มองโลกของเธออยู่ ส่วนเราก็มองโลกทั้งใบของเราอยู่
อะไร เฮีย
อะไรพี่บอมตัวเอารักเอาอ่ะฮะ
<laughs> ได้ได้ไอ้เหี้ยได้เวนไอ้เหี้ย มึงอะไรมึงเนี่ยมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยโอ้โห
เอ้ย เอ้ยพี่ชอบผู้หญิงแบบไหนพ่อพี่พี่ชอบลิซาดอนไงนี่ไงเนี่ย
ไอ้จ้าจ้ามึงอย่าโรคจิตเฮ้ย
พี่ไป พี่ไปไหนพี่ไปไหน
ไอ้เจ้า
ขอด้วย ขอด้วย
ไป
ไปด้วยไปด้วยพี่บอมพี่
ไปไกลกูจ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่คิดไงพี่คิดไงแบบดูดูเซอร์ไพรส์ไหม
ไป ไปอย่าเข้ามา
เฮ้ยพี่บอมหมูเราเล่นเฮ้ย
ไป
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยกูเสียวตูด <laughs> อย่าวิ่งตามกูมาดิ
เราโดนแกล้งเฉยโดนแกล้งเฉยมาพี่มามานี่มามานี่มามึง
อย่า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 
เป็นไงพี่บอมขอความคิดเห็นหน่อยเป็นไงบ้างพี่
ไม่เอาอ่ะกูไม่เอาอีกแล้วโลกทั้งใบอะไรของกูอะ
เอาลงทั้งใบของพี่เหรอโอ้โหสุดยอดโอ้โหโคตรเหลืองอ่ะพี่
ไป มึงไปไกลๆอ่ะถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงกูก็ไม่พูดหรอกวะอุ้ย
อุ้ยเอ้ยอะไรรู้ได้ไงอ่ะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ สุดท้ายผมก็แกล้งพี่บอมได้อะ เอาออกเซิร์ฟ ออกเซิร์ฟ กรรมกรโอเคสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับอาจจะดูกระตุกหรือหน่วงอะไรก็ขออภัยกันด้วยครับผมคลิปนี้ฮามากเลยทุกคน โลกทั้งใบอะโลกทั้งโอ๊ยโอ๊ยค้างค้างโลกทั้งใบของพี่บอมนะได้เหลืองเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโอเค บายครับผมไปละไปนอน <laughs>